ดูกันสดๆครับพงศธรเสิร์ฟบอลมาโยชิตรงก็สวยเสียงไปสูบยอดโอ้โห ลูกนี้
ต้อมได้แต้ม
ชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบกันฮะสำหรับ โยนสองเสือโหลูกนี้โอ้โหโยชิโอ้ลูกนี้โอ้โห ทำลูกยากให้เป็นลูกง่ายครับโยชิปล่อยของอีกแล้ววันนี้ โอ้ สะท้อนลูกนี้เสิร์ฟเปิดได้ โยชิชงสั้นลูกนี้พิเชษกดจมมาลูกนี้ครับ เอาละครับ 13-7ครับไปไหนลูกนี้พงศธรยอดโยชิจับ1-2คงก็สวย เสียงแปดสูบเอาติดบล็อกครับต้องตีหนึ่งครั้งว่าไงหลังครั้งที่สองลูกนี้โอ้โห ต้องสองครั้งครับถึงจะได้แต้ม เสียวหัวลูกนี้จีมาที่ปรเมศชงให้พิเชษเรียบร้อยลูกนี้
ต้อมได้